ยามมื้อแลงคืนมันสิออกหากินมันอาจจะเห็น
หอยน่ะบ่ เจ้าเก็บเอาหรือเจ้างมเอา
คิดเอา
เจ้าเหลียวเห็นใช่บ่ เหลียวเห็นใช่บ่อู้มาได้ขวดได้ขวดเหลียวเห็นแล้วด้วยหนึ่ง หอยจูบ บ้านฉันเรียกว่าหอยจูบ
มุมกินนิดนึง
ภาษาไทยเรียกว่าหอยโข่ม
ผม
โอ้แต่ฉันได้แต่หอยเชอรี่ ฉันได้แต่หอยเชอรี่ โอ้ย
เอาอัน ก็คู่ห้า
ครูเจ้าอยู่พูดแล้วลอกแรกคุณ
ของยายมุน
ลอกแรกพุ่นครูเจ้า
เจ้าอยู่ล็อกแรกนะ
หากระขู่บ่เจอล่ะ
มันก็มีนะ
ไม่มีปลาหน่อยเนาะ
อืม
โอ้ยก็พอแต่หอยเชอรี่บ่นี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 ่ จังสี่จังสี่จังสี่
ก้อนนึงที่แบบ
นี่นี่นี่เชอรี่ เชอรี่เราก็เอาแล้วว่ะ
ถุงยางอยู่กับตาไข่ดีเด้ของ
กลางคืนมันหากิน
ฮะ ฮะ
กลางคืนมันออกกินมันสิแล่นอยู่หั่นล่ะ
มันฟูเลยกลางคืนมันบ่
หัวเขามานะยายเอ้ย
ได้จักหนอได้จักก้อน โอ้ดีเนาะคลองน้ำ
งานให้บักพูดแม่ให้บ่งานบักพูด
หืม มีเบิดละคันบ่หิงาน
หึ
สู้งานไหวบ่
ยังก่อน
ได้เบิดละ
นั่นล่ะ
มักเป็นกุ๊กบ่
อีนั้นไปแล้วเนาะ
ใส่ได้หลายบ่ หอยมึงดู